แม้ประกาศลั่นภูมิใจพบคนอวดแฟนหนึ่งอัตราแฟนๆแซวสนั่นความน่ารักคู่นี้ อาเล็กโบ เรียกว่าอีกโชว์ที่น่ารักและประทับใจสุดๆ และทำถึงทำห้องมากสำหรับโชว์ฟ้ารักพ่อกับคู่รักหวาน อาเล็กธีรเดชและโบเมลดา ล่าสุดอาเล็กขออวดแฟน งานนี้คนอวดแฟน 2024 ต้องยกให้หนุ่มคนนี้กันเลยทีเดียวอาเล็กธีรเดช ซึ่งล่าสุดวันนี้ 24 มีนาคม 2567 เปิดภาพคู่หวานใจและคลิปโชว์เพลงฟ้ารักพ่อ ผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวลงแคปชั่นว่า Half Time Show ฟ้ารักพ่อ โฮ่งไหมคะคุณน้า แถมเลื่อนๆดูมีลงข้อความกับท่าจุ๊บแฟนสาวโบเมลดาบอกว่า ภูมิใจ งานนี้แฟนๆและคนบันเทิงแห่แซวกันเยอะมาก อย่างหนุ่มจ๊อบก็เข้ามาแซวบอก สุดจัดครับอาจารย์ ด้านคุณแอร์พันธิลาบอกตายไปเลย พร้อมส่งอีโมจิไฟลุก เรียกว่างานนี้เพจข่าวบันเทิง Gossip Star Gossip บันเทิงยังโผล่แซวว่า ป๋าป๋าป๋ามาจุ๊บหัวหนูบ้าง กลางแฟนๆบอกอายทำไมฉันเขินภูมิใจกรี๊ดฟิลเอ็นดูปลื้มปิ่มในความเก่งกาจของแฟนสาว พอหนุ่มไมโครเวฟ จอสละอึงจึ้งโฮ่งมากค่ะคุณน้า บางก็บอกเอ็นดูคนภูมิใจแฟน โฮ่งมากค่ะดีต่อใจโอยโอยโอยเรียกว่าแฟนๆและคนบันเทิงแซวหนัก ความคลั่งรักของคุณอาเล็กธีรเดชที่สุดจะภูมิใจในแฟนสาวโบเมลดา เรียกว่าเก่งเกินรอบด้านจริงๆ คนนี้น่ารักสุดๆอีกคู่ อาเล็กธีรเดชและโบเมลดา